ร้อยเอกธรรมนัสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยันเจ้าบัวลอยเขื่อนเอาอยู่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอามินมูยะโซะนายนเรศธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยมีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรมชลประทานสำนักงานชลประทานที่สิบและผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์เข้าร่วมรายงานสถานการณ์น้ำโดยสถานการณ์น้ำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับอิทธิพลของพายุบัวลอยล่าสุดที่เขื่อนป่าสักนะครับมีปริมาณน้ำ เจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดสามหก ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำไหลลงอ่าง สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ สี่สิบเอ็ดจุดสองหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งขณะนี้เขื่อนป่าสักนะครับได้ทำการระบายน้ำอยู่ที่ หกร้อยจุดสามห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันสำหรับการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชดำริสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งถือว่าเป็นมรดกที่เราต้องรักษาไว้การลงพื้นที่ครั้งนี้รับฟังปัญหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้ปัญหาที่พบก็คือเรื่องของปัญหาการสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านการบริหารจัดการน้ำที่อาจจะไม่เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการน้ำซึ่งการที่มีการระบายน้ำเกินตามระเบียบที่ต้องขออนุญาตส่วนกลางบางครั้งใช้เวลามากเกินไปเช่นการบริหารจัดการน้ำอัตราการไหล เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะต้องขออนุญาตส่วนกลางซึ่งกว่าจะมีการอนุญาตก็ต้องใช้เวลาประมาณ หก วันซึ่งเรื่องเหล่านี้บางครั้งอาจจะไม่ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเวลาบางครั้งน้ำมาไวซึ่งตรงนี้จะกลับไปปรึกษากับทางนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่อแก้ไขปัญหาใหม่รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาระยะยาวในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมก็ต้องมีการมานั่งทบทวนกันใหม่ไม่ใช่พอถึงฤดูกาลน้ำหลากก็มาคอยแก้ไขปัญหาเรื่องเดิมๆซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการสั่งการหน่วยงานต่างๆในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการกำจัดวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำจากการรายงานทำให้มั่นใจว่าอิทธิพลของพายุบัวลอยจะไม่ส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และเชื่อว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์น่าจะเอาอยู่และได้สั่งการเน้นย้ำให้กรมชลประทานเฝ้าจับตาดูพายุลูกใหม่โดยเน้นการบริหารจัดการน้ำเป็นการภาพรวมในปัจจุบันคำนึงถึงการกักเก็บน้ำในระยะยาวเพื่อป้องกันปัญหาภัยแล้งด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชดำริ ให้กลายเป็นโครงการกลายเป็นเขื่อนป่าสัก นะครับซึ่งก็เป็นมรดกที่เราจะต้องช่วยกันรักษา นะครับเวลาหน้าน้ำน้ำแล้งเนี่ยครับผมก็มาตรวจทุกครั้งแล้งจะต้องทำยังไงท่วมหน้าน้ำหลากจะต้องทำยังไงนะครับอันนี้ถือว่าวันนี้เราลงพื้นที่ นะครับถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านรองผู้ว่าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราก็ยังร่วมกันแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านให้ชาวบ้านเขามีความมั่นใจว่า สิ่งที่มันจะเกิดในอนาคตเนี่ยนะครับ จากที่ชาวบ้านทราบทางสื่อสารเนี่ย ทาง network อะไรก็ตามเนี่ยครับว่าเจ้าบัวลอยจะมาเนี่ยเขื่อนเอาอยู่ไหมก็ยืนยันว่าเขื่อนเอาอยู่นะครับเขื่อนที่นี่เอาอยู่ก็มีผอ.สำนักเขายืนยันว่าการบริหารจัดการเราเอาอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วปริมาณน้ำที่เราจะไหลต่อไปเนี่ยค่ะ เราจะมีการดูแลประชาชนที่เกิดปัญหาผลกระทบอย่างไร
คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับบางพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่ม นะครับถามว่ากระทบต่อพี่น้องประชาชนไหม ทำการทำความเข้าใจระหว่างเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยโดยท่านผู้ว่าเนี่ย เราเข้าถึงประชาชนมันจะไม่มีปัญหา ประชาชนบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มเนี่ยเขารับได้แต่รับได้นะครับถ้าหากเขาได้รับผลกระทบ สิ่งที่รัฐต้องทำคือการเยียวยา ปัญหาที่ผ่านมาการเยียวยามันล่าช้าเมื่อกี้ผมก็สั่งการที่ประชุมแล้วว่าเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติอะไรก็ตามที่ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนท่านต้องเร่งสำรวจและส่งไปส่วนกลาง เราจะได้นำเงินงบประมาณที่เรากันไว้แล้วเนี่ยมาแก้ปัญหาเยียวยาพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีนะครับ